บทที่ สองร้อยสิบสาม รางวัลที่ซ่อนอยู่ ฉีจี้เหนือคอลเลกชันเรือจม กรุณาทำการสั่งซื้อให้เสร็จ ลงโฆษณาที่นี่ ขอแสดงความยินดีกับค่าประเมินโดยรวมที่ปรับปรุงดีขึ้นอย่างมาก ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ สองร้อยแปดสิบแปด ของโลกของเหมืองทองคำ โปรดพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อเข้าสู่เหมืองสิบอันดับแรกโดยเร็วที่สุด หมายเหตุ เหมืองสิบอันดับแรกจะมีการเพิ่มขึ้นทุกวัน โชคลาภเพิ่มขึ้นอย่างมาก และความน่าจะเป็นในการค้นพบสมบัติล้ำค่าก็เพิ่มขึ้น มหาสมุทรเกือบทำให้เย่ไปกระโดดขึ้นถึงหนึ่งร้อยแห่ง เจ้าของเหมืองเก่าหลายคนกระตุกเปลือกตา โหดร้ายเกินไป เราเป็นองค์กรที่มีอายุกว่าหนึ่งศตวรรษ และเราสะสมความมั่งคั่งและกำลังคนมาเป็นเวลาร้อยปี ซึ่งไม่ดีเท่ากับเวลาที่เหมืองทองคำไม่มาถึงในครึ่งปี เก้าสิบเก้า ที่สำคัญกว่านั้นคือเขาไม่ได้ถูกระบุชื่อ และเขาไม่ได้คัดเลือกพนักงานบลูสตาร์ มีการกล่าวกันว่าเขาปฏิเสธแม้แต่ความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยซ้ำ ดังที่กล่าวไปแล้วการจะได้มาถึงจุดนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณเท่านั้น การควบคุมดินแดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่องผู้มาใหม่นับตั้งแต่ทัวร์ดันเจี้ยนสิ้นสุดลง เจ้าของเหมืองใหญ่ผู้มีอำนาจสั่งการหลายรายเสียชีวิต ในขณะที่บางรายก็นิ่งเงียบ เมื่อได้ยินชื่อนี้มีคนพูดตรงๆว่า ตั้งแต่เขาสร้างฐานะร่ำรวยจากภูเขาไฟ ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาไม่สามารถอยู่ระดับเดียวกับเราอีกต่อไป โดยเฉพาะผู้เล่นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับเย่ไปก่อนหน้านี้มีอารมณ์ที่ซับซ้อนกว่า มีเพียงมู่หลิงเว่ยเท่านั้นที่เฉลิมฉลอง คุณเห็นมันไหม ฉันพูดไปแล้วก่อนหน้านี้และอีกไม่นานเขาจะกลายเป็นคนดังอย่างแน่นอน ในเหมืองแบบยุโรปแจ็คสันสัมผัสต้นขาที่เพิ่งติดมาของเขา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเหงา ฉีซันฉี รู้ถึงความแตกต่างก็ต่อเมื่อเขาได้พบกับเย่ไป อย่าท้อถอยมีคำกล่าวทางทิศตะวันออกว่าในป่านั้นป่าไม้สวยงามแต่ลมจะพัดทำลายมัน ยังไม่เป็นการชำระรายปีอีกเหรอ ครั้งนี้ประเทศให้อภัยความผิดพลาดของคุณแล้ว และได้ส่งคนไปเอาทุกอย่างจากเหมืองโลแกนเรียบร้อยแล้ว กับเราคุณยังเป็นมือใหม่สุดๆอยู่ ข้างๆมีชายผมสีน้ำตาลที่มีตาชักชวน แล้วฉันจะยังควบคุมเหมืองได้อยู่ไหมล่ะ เมืองหลวงน่าเห็นใจน้อยที่สุด แจ็คสันหัวเราะเยาะ แน่ละชายหนุ่มรูปหล่อวัยสามสิบกว่าที่สวมชุดคาวบอยพร้อมรอยยิ้ม เดินออกไปจากทางเดินในอวกาศ แน่นอนว่ารัฐบาลได้ลงทุนเงินมากมายในการโจมตีเหมืองทองคำ การควบคุมหลักถูกมอบให้กับฉันแล้ว ตอนนี้คุณแค่ต้องฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บในเหมือง แล้วฉันจะจัดการเรื่องทั้งหมดเอง เมื่อเห็นเขาแจ็คสันก็ตัวสั่นเล็กน้อยและดูกลัวเล็กน้อย เขาคือระบบดวงดาวที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรประภาคารที่รู้จักกันในชื่อแฮร์รี่พ่อมดปาฏิหาริย์ พ่อของเขาเป็นผู้ก่อตั้งเหมืองแอปเปิลและเขาก็เป็นผู้ทรงอิทธิพลระดับนักบุญเช่นกัน ที่ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดอัจฉริยะแห่งดินแดนประภาคาร ศักยภาพของเย่ไปนั้นน่ากลัวนิดหน่อย และแผนกำลังเร่งดำเนินการต่อไป จำไว้ว่าความลับมีระดับเท่าใดข้อตกลงบางประการที่เปาโลเตรียมไว้เพื่อใช้สัญญาของปีศาจก่อนหน้านี้สามารถสืบทอดได้ เราจะต้องแน่ใจว่าเราจะโจมตีในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด แฮร์รี่จัดสิ่งของต่างๆไว้อย่างเป็นระเบียบ ถ้าไม่ใช่เพราะการแข่งขันราชาผู้มาใหม่ของปีนี้ เขาคงไม่ลังเลที่จะรับมือกับมัน ทันทีที่เขาขึ้นสู่อำนาจเขาก็ไล่ผู้ใต้บังคับบัญชาของแจ็คสันออกอย่างเด็ดขาด และนำทรัพยากรจากภายนอกเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เบื้องหลังเขานั้นเป็นตัวแทนของเจตนารมณ์ของเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นประภาคาร และแม้กระทั่งบริษัทแอปเปิลกรุ๊ปและบริษัทตะวันตกอื่นๆอีกมาก ทรัพยากรที่สามารถระดมมาได้นั้นก็เป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเป็นธรรมดา เนื่องจากมันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะฆ่าตัวตาย เรามาเปลี่ยนมุมมองกันดีกว่า หากเหมืองทองคำถูกทำลายการปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพังก็จะยากเกินไปที่จะช่วยเหลือ และผู้สืบทอดตำแหน่งก็จะไม่มีอำนาจ สิ่งที่เขาวางแผนคือสิ่งสำคัญที่สุด แผนของพอลในการเตรียมการโจมตีแบบแอบแฝงได้รับการยอมรับอย่างเต็มที่จากเขาและอัปเกรด ขณะนี้อันดับส่วนตัวของเย่ไปนำหน้าไปไกลแล้ว แจ็คไมล์ของแจ็คสันหล่นมาอยู่อันดับที่หกและดูไม่มีความหวัง แต่ในความมืดคลื่นกลับซัดเข้ามา เย่ไปไม่รู้ว่าโจรแห่งอาณาจักรประภาคารยังมีชีวิตอยู่ แต่เขาก็มีลางสังหรณ์เช่นกัน ท้ายที่สุดแล้วหลังจากได้รับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ แม้แต่ดาบวิเศษก็ยังสูญหายไป ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ตอบสนอง เขาจ้องมองไปที่ทะเลจัดเตรียมกำลังคนวางปลาทอดและตรวจสอบบัตรสมบัติที่เพิ่งได้รับ ชื่อ ชางไห่ ระดับ ตำนาน หมวดหมู่ การ์ดมหาสมุทร ผล ทะเลไร้ขอบเขต ทะเลมีระยะทางนับพันกิโลเมตรด้วยพรแห่งดวงตาหลงเฉวียน น้ำทะเลมีเพียงพอซึ่งสามารถควบคุมน้ำในแม่น้ำในพื้นที่ได้ และแม้แต่เคลื่อนย้ายเมฆและฝนและน้ำได้ทุกสิ่ง ผลผลิตปลาอุดมสมบูรณ์ แคนไห่รวบรวมไพ่วัสดุทั้งหมดและสามารถผลิตปลาทะเลที่มีค่าเช่น ปลาอโรวาหน้าสีทอง ปลาอโรวาหน้าศักดิ์สิทธิ์หอยแมลงภู่ลายเสือกุ้งมังกรแท้ไข่มุกและอื่นๆได้เป็นตันทุกวัน ทองคำซ่อนตัวอยู่ที่ก้นทะเล แร่ธาตุในทะเลมีมากมายกว่าบนแผ่นดิน และทองคำเงินและผลิตภัณฑ์อื่นๆกว่าหนึ่งร้อยตันถูกขับออกมาทุกวัน เป็นครั้งคราว เพชรอัญมณีวิญญาณเปลือกหอยและอื่นๆจะถูกรีบเร่งออกโปรดใส่ใจในการตรวจสอบ มันแผ่ขยายไปในทุกทิศทาง การปรากฏตัวของมันจะช่วยสร้างเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับกองทัพเรืออาณาเขต ซึ่งสามารถเชื่อมต่อไปยังแม่น้ำและทะเลบริเวณใกล้เคียงได้โดยตรง คำอธิบาย ทะเลที่เพิ่งเกิดใหม่มีแนวโน้มที่ดีเยี่ยม และยังสามารถควบคุมสภาพแวดล้อมในอาณาเขตและมีบทบาทในการปกป้องได้อีกด้วย โปรดปฏิบัติต่อขุนนางและธุรกิจและอย่าสร้างมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม มันสำคัญมากกว่าที่ฉันคิดไว้ เห็นทะเลกองเรือก็บินอย่างมีความสุข จู่ๆเย่ไปก็โทรหากล่องของขวัญจากเรืออับปางที่เขาเคยให้รางวัลไว้ก่อนหน้านี้ เกือบลืมเรื่องนั้นไปแล้ว การจะเปิดขวดนี้ก็ต้องสะสมโชคกันไว้เป็นธรรมดา โคลเวอร์สี่แฉกนำโชคและฟูกะกลายเป็นของใช้ประจำวันไปแล้ว หลังจากที่เย่ไปใช้มันเขาก็วิ่งไปที่สวนหลังบ้านอีกครั้งโดยไม่ละอาย ขอให้แม่นางทัมเบลีน่าประทานพร พี่ชายไร้ยางอายเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน เย่ไหวเย่ดึงสาวนักมายากลสีดำและขี่ไม้กวาดเพื่อชมความสนุกสนาน ลิเลีย อลิส แฟรี่บีสดอกไม้และผู้หญิงคนอื่นๆต่างก็แสดงท่าทางตลกตลก เย่ไปไอด้วยความเขินอายเขาเพิ่งทำอะไรผิดเมื่อคืนนี้และเขาไม่กล้าเผชิญหน้ากับพวกเขาเลย เขาอธิบายอย่างรวดเร็วว่าทัมเบลีน่าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตัวเล็กแค่สิบเซนติเมตรเองนะ เธอคิดถึงฉันบ้างไหม อ๋อเครื่องหมายตัวหนอนจริงเหรอ สาวๆโชว์สายตาชวนสนใจ โชคดีที่ทัมเบลีน่าเป็นคนเอาใจใส่ดึง ลูกชายคนที่สองของเธอออกมาและแนะนำตัวด้วยรอยยิ้มหวานๆ ท่านเจ้าข้านี่คือเออว่าเพิ่งเกิดหลังจากดูดซับน้ำพุแห่งความเยาว์วัย พรสวรรค์ของเขานั้นหายากและสามารถช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดี แน่นอนว่ามันเป็นพรสวรรค์และดูฉลาดกว่าคนตัวใหญ่มาก เย่ไปเห็นน้ำเต้าสีส้มบนหัวของเขา สวมเสื้อกั๊กสีส้ม เอวเป็นกระโปรงลายใบตำลึงตาโตตาโตของกาซิลันที่ชุ่มฉ่ำเผยให้เห็นทารกคนที่สองแห่งปัญญา ความรู้สึกจากใจจริง เมื่อได้ยินเช่นนี้เด็กน้อยตัวโตก็ตบหน้าอกตัวเองอย่างไม่พอใจและส่งเสียงร้องดังตุบๆพ่อคุณประเมิน ไอ คิว ของฉันต่ำไปจริงๆแล้ว ฉันไม่เพียงแต่เป็นนักรบผู้ทรงพลังเท่านั้น แต่ยังเป็นเด็กฉลาดอีกด้วย ห้าสิบห้า ฉันก็เหมือนกัน ฉันก็เหมือนกัน น้ำเต้าที่เหลืออีกห้าลูกก็สั่นและตะโกนพร้อมกัน เย่ไปเฉวียนควรจะหูหนวกเด็กน้ำเต้าเจ็ดคน ยกเว้นลูกคนที่สอง ไอ คิว ก็เพียงพอแล้ว ส่วนที่เหลืออีกหกตัวก็เป็นลูกของหัวหน้าบ่อ ในบรรดาพวกเขาคุณลักษณะที่แปลกประหลาดของทารกคนที่สองทำให้เขาประหลาดใจ และเขาเป็นที่ชื่นชอบมากกว่าทารกคนโต ชื่อ เออว่า ระดับ ระดับแพลตินัม หมวดหมู่ สวรรค์และโลกสายพันธุ์ต่างดาว ทักษะโดยกำเนิด การมองเห็นอย่างชัดเจน ดวงตาศักดิ์สิทธิ์ของเออวาสามารถมองเห็นเส้นผมที่อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ และเลยสิ่งกีดขวางบนผืนดินและทองคำ และมองเห็นความจริงหลายอย่าง ด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขา เขาสามารถละเลยพื้นที่และมองเห็นข้อมูลที่เขาต้องการดูได้ ซุนเฟิงเอ๋อ หูของเออวาสามารถได้ยินสิ่งต่างๆมากมายที่ไม่ควรได้ยินการสมคบคิดของศัตรูล้วนเป็นเรื่องตลกสำหรับคุณ ปัญญาคือความรับผิดชอบ เออว่าเป็นพี่น้องที่ฉลาดที่สุดในบรรดาพี่น้องทั้งเจ็ดคน เก่งมากในการวางแผนและวิเคราะห์ข้อมูลข่าวกรอง แตงโมสู่ใจ ทักษะที่จำเป็นของแตงโมเบบี้แต่ละคนเพิ่มความสามารถเป็นสองเท่า การรวบรวมน้ำเต้าทั้งเจ็ดสามารถเปิดใช้งานทักษะการผสานรวมที่ซ่อนอยู่ได้คำอธิบายพี่ฮูลูไม่ต้องบอกก็รู้พ่อผมมีพลังมากกว่าที่พ่อคิดนะแม้ว่าฉันจะไม่สามารถแข่งขันกับพี่น้องคนอื่นๆในสนามรบได้แต่ฉันก็แข็งแกร่งที่สุดในการจัดการกับศัตรูและการวางแผนเพิ่งจะทำลายเปลือกเออว่าก็มีหัวใจที่จะแสดงความรู้สึกออกมาหลังจากพูดจบเขาก็ยื่นหูออกไปราวกับกำลังฟังอะไรบางอย่างห้าห้าได้ยินเรื่องลึกลับบ้างก็ดีสำหรับฉันนะสามสิบห้า มีลูกชายราคาถูกอีกคนแย่ไปยิ้มและก้มตัวลงไปเอาหน้าเข้าใกล้ทัมเบลีนาทัมเบลีนาเป็นคนขี้อายและขี้อายยืนบนใบบัวยกเท้าเล็กๆของเธอขึ้นและจูบเธออย่างอ่อนโยนติงเครื่องหมายตัวหนอนยินดีด้วยที่ได้รับพรภายในหนึ่งชั่วโมงโชคของคุณจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าหนึ่งร้อยเท่าคางคกทองสามขาที่แอบมองอยู่ข้างๆก็อกหักเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆที่เห็นเหตุการณ์ตะโกนทีละคนฉันต้องการมันฉันต้องการมันด้วยสามสิบเก้าซ่อนเจ้าทัมเบลีนาที่ขี้อายไว้ในใบบัวเย่ไปไม่ได้พูดไร้สาระเขาหยิบกล่องของขวัญจากซากเรือที่รูปร่างประหลาดออกมาและคุยโม้กับอลิสแองเจลิกาและคนอื่นๆเมื่อเห็นว่าเรือไข่มุกดำถูกทำลายแล้วก็ไม่สามารถมองเห็นทะเลได้คราวนี้มาดูฉันขับเรือโจรสลัดในตำนานกันดูเหมือนจะไม่มีตำนานเกี่ยวกับเรือโจรสลัดระดับเทพในทะเลหอรออกแองเจลิกาพึมพำเงียบๆผู้โชคดีและร่ำรวยยังมาร่วมสนุกอีกด้วยด้วยความคาดหวังอย่างมากเย่ไปจึงเปิดกล่องของขวัญอย่างระมัดระวังทันใดนั้นก็มีแสงสีเก้าสีพุ่งออกมาจากกล่องของขวัญมีสาวน้อยผมขาวตาแดงผิวขาวและสูงไม่ถึงเข่าของเย่ไปเธอมีใบหน้ากลมเล็กที่มีไขมันเด็กผมสีขาวยาวถึงเอวและมีหัวสีดำวนสองหัวคล้ายกับเขาที่กรอบสวยงามอยู่บนหัวของเธอสวมชุดสีขาวสวมสร้อยคอสีดำและสวมถุงมือสีขาวที่มือเล็กๆภายนอกเธอดูเหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่เงียบมากแต่พอเธอเปิดปากเธอกลับเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการมากการชกหมัดเล็กๆอย่างแรงว้าวราชาปีศาจเหนือของฉันก็ออกมาแล้วในที่สุดพื้นทะเลก็กำลังหายใจไม่ออกคุณเป็นพ่อของฉันที่ขี้งกเหรอหลังจากพูดจบเธอก็ไม่สนใจความประหลาดใจของสาวๆกระโดดขึ้นไป หนึ่งจุดห้า นั่งบนหัวของเย่ไปถุงมือสีขาวกอดหัวของเขาไว้และสั่งแบบโบราณพ่อทะเลแห่งดวงดาวกำลังรอเราอยู่รีบนำกองเรือไปพิชิตมันกันเถอะ เมื่อได้ยินคำที่ไม่ตรงกับลักษณะที่ปรากฏศีรษะทั้งหมดก็ถูกปกคลุมด้วยเส้นสีดำนี่มันอะไรวะโดยไม่คาดคิดเย่ไปเกือบล้มลงพร้อมกับเด็กหญิงตัวน้อยนอนหงายอยู่ไอ้นี่มันหนักเป็นพันปอนด์เลยนะดิงดองเครื่องหมายตัวหนอนขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้โชคดีที่หลุดพ้นจากสถานการณ์อันเลวร้ายจับรางวัลจากเรือที่จมอยู่ใต้ท้องทะเลค้นหาผลตอบแทนที่ซ่อนอยู่ความเคียดแค้นร่วมกันของเรืออับปางทั้งหมดในสมัยโบราณและสมัยใหม่จีจีเหนือเมื่อได้ยินคำเตือนชาวเย่ไปก็ตกตะลึงอลิสและคนอื่นๆเห็นว่าเด็กหญิงตัวน้อยกำลังตะโกนอย่างกระตือรือร้นและชอบทำสงครามมากฉันเดินไปหาเขาด้วยความกังวลและอยากจะกอดเขาหนูเพิ่งออกมาทำไมหนูถึงชอบทะเลาะนักล่ะสาวๆควรใช้เวลาเล่นน้ำพุเทรวี่ให้มากขึ้นและทัมเบลีน่าจะไปกับคุณด้วยเก้าสิบห้าโดยไม่คาดคิดลิตเติ้ลน็อตก็ไม่เห็นคุณค่าของมันแทนที่เธอจะเอามือวางบนหน้าอกของเธอด้วยใบหน้าที่ภาคภูมิใจปฏิเสธการกอดของพวกเขาเขากล่าวว่าพวกนั้นล้วนเป็นผู้หญิงที่เล่นบ้านส่วนสิ่งที่ฉันอยากเล่นคือสงครามที่แท้จริงเธอเป็นคนรุนแรงอยู่ไหมเย่ไปคว้าขาอันสั้นของเซียวเป่ยแล้วมองดูคุณลักษณะด้วยเส้นสีดำนี่มันอะไรวะเนี่ย